มารีญา พูลเลิศลาภ เปิดใจเป็นฝ่ายจีบวรรณสิงห์ ประเสริฐกุลก่อน ถึงขั้นไถส่องไอจีดูว่ามีแฟนหรือยัง ก่อนทักไปบอกตรงๆว่าคุณเท่มาก อยากรู้จัก พิมพ์ๆลบๆอยู่นานกว่าจะกลั้นใจส่ง แม้จะเจอดราม่าเข้ามาบ้างในบางครั้ง แต่ความรักของมารีญา พูลเลิศลาภ และวรรณสิงห์ ประเสริฐกุล ก็ยังหวานอยู่ ดังเช่นช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมา ทั้งคู่ก็ยังมีโมเมนต์น่ารักไปฉลองดินเนอร์ด้วยกัน ล่าสุดมารีญามาเปิดเผยเรื่องรักๆที่ไม่เคยมีใครรู้ผ่านรายการ มารีฝากไว้ให้คิดทางช่อง YouTube โดยเจ้าตัวเผยว่าเป็นคนที่จีบฝ่ายชายก่อน เริ่มจากการได้ทำงานร่วมกันในเรื่องของสิ่งแวดล้อม หลังได้สัมผัสจริงๆก็รู้สึกว่าคนนี้เป็นคนน่าสนใจมาก อยากจะรู้จักเขามากขึ้น แต่ไม่รู้จะถามยังไง ไม่รู้เขาจะคิดยังไง ไม่รู้ว่าเขามีแฟนหรือเปล่า ก็เลยไปส่องอินสตาแกรมเขาเต็มที่ ดูว่าเขามีใครหรือยัง ก็ไม่เห็นอะไร จากนั้นจึงตัดสินใจพูดคุยกับฝ่ายชายโดยบอกไปว่า เราคิดว่าคุณเท่มากเลยนะ อยากจะรู้จักคุณ แต่ไม่รู้ว่ายูมีแฟนหรือเปล่า ฟังดูเหมือนมั่นใจมาก แต่กว่าที่จะสามารถส่งข้อความนี้ได้ ตั้งแต่ 1 ทุ่มจนถึงตี 2 ก็เปลี่ยนคำบ้างอะไรบ้างแล้วก็ส่งไป ก่อนที่วรรณสิงห์จะตอบกลับมาว่า โอ้ ว้าว นี่มิสยูนิเวิร์สชวนผมออกเดทเหรอเนี่ย ซึ่งมารีญาก็ตอบกลับไปว่า Yes ตอนแรกวรรณสิงห์ไม่รู้ว่ามารีญาคือใคร แต่มันก็ดีที่ฝ่ายชายไม่รู้เรื่องในวงการเยอะ รู้สึกสดชื่นดีที่ได้คบกับคนที่อยู่นอกวงการนิดนึง